กราบสวัสดีครับสวัสดีวันสิ้นเดือนตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่สามสิบมิถุนายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่สามสิบมิถุนายนครับเลขห้าตัวออก แปด เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ เลขสามตัวบนออก หก ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ เลขสองตัวบนออก ศูนย์ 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 เลขสองตัวล่างออก หก หนึ่ง หก หนึ่ง หก หนึ่ง ขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้านะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่สามสิบมิถุนายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออก สี่ สี่ สาม เลขสองตัวล่างออก เจ็ด สอง หวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออก หนึ่ง ศูนย์ หก เลขสองตัวล่างออก หก ห้า หวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออก แปด สาม เก้า เลขสองตัวบนออก สาม เก้า เลขสองตัวล่างออก เจ็ด สอง ครับ